สวัสดีครับผม พบกับช่องถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ถนอมศักดิ์ Channel สร้างสรรค์คลิปดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาบรรเลงเปียโนให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับเปียโนตัวนี้ชื่อว่านี่ฮะเจ้าเปียโนตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับ เป็นของยี่ห้อนุกยี่ห้อนุก N U X N U X รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า ดับเบิลยู เค สามหนึ่งศูนย์ ครับมีสองสีให้เลือกนะฮะ นี่นะครับมีฝาปิดเปิดอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มี pedal เท้าให้สามตัว pedal เท้าสามตัวนะครับ เดี๋ยวเสียงจะเป็นยังไงนะครับไป ไปติดตามฟังด้วยกันไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ก็ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ